ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่อุดมรูปสมครับสวัสดีครับสวัสดีพี่
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้จังหวัดอะไรเอ่ย
สุพรรณครับ
สุพรรณบุรีแหมพูดขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึง <laughs> สุพรรณเลยใช่ไหมพี่พัดเห็นอยู่นี่ผักบุ้งดีไหมครับช่วงนี้
ครับ <chuckles>
ใช่ไหม
มันเทศครับ
น้องมันเทศดูรายการรู้จักจากไหนมา
จากร้านแล้วก็ดูช่อง เขียวขจี
หลานมาแนะนำหรือว่าไง
ก็แนะนำว่าลองใช้ครับ
ตอนเขามาบอกเขาบอกว่าอะไร
บอกว่า <chuckles> มันเขี้ยวดี
มันเขียวดีคือหลานใช้ไหมหรือหลานดูรายการ
งามดีดก ใช่ครับ
หลานใช้ก่อนอ๋อหลานดูรายการแล้วก็ใช้ก็เลยบอกเขียวดีก็เลยมาบอกพี่ดม
ครับ ครับ ครับ
พี่ดมใช้ไหมตอนแรกเชื่อไหม
ใช้ ก็ไม่เชื่อครับโทรไปตั้งครับ
ไม่เชื่อ
ชุดหนึ่ง
ก็เลยโทรมาก็เลยใช้แบบนี้เลยก่อนฉีดเป็นยังไงพี่
ครับ ครับ ก้อนฉีดมันคือมันเป็นไวรัสครับ ใบมันจะเหลืองๆครับ
ไวรัสเขาเรียกว่าไวรัสคือเป็นโรคเฉพาะของพืช
ครับ มันจะไม่มีหัว แต่ใบมันจะเหลือง มันจะแจ้
เอาเรื่องของใบก่อนเรื่องของใบมันจะเหลืองยังไง
ก็เรื่องคล้ายๆแบบ
จะเสีย
โดนความร้อนเงี้ยครับ
อ๋อคือมันแล้วมันเหี่ยวง่ายไหม
แบบ เหี่ยว
คือใบมันจะเหลืองหมดเลยจะกรอบๆแบบนี้นะแล้วคือทางว่าถ้าใบมันไม่ดีหัวก็จะไม่ดีด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่
อันนี้เรื่องของใบและอย่างต่อไปเรื่องของหัวแต่ก่อนเป็นยังไงก่อนฉีด
ก็ไม่ค่อยที่จะแตกเป็นรากไส้สมัครไม่เป็นหัว
ก็คือเวลาขุดขึ้นมาได้ก็ได้นิดๆหน่อยๆโอ้ยต้นละหัวเลยเหรอคือน้อยมากเลยนะ
ได้ต้นละหัว น้อย
แล้วทำไมตอนนั้นเครียดไหมเนี่ย
ก็เครียดก็ลองไปเรื่อย
ลองไปเรื่อยว่าทำยังไงเขาบอกว่าอย่างงู้นดีอย่างนี้ดีก็ลองไป
ไล่สูตร ครับ
พอฉีดเข้าไปสิ่งแรกที่เห็นผลเปลี่ยนแปลงนั่นคือ
ก็ความงามครับ หนึ่ง ยอดงาม
แตกขึ้น
เต็ม
เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ไวเต็มร่องไว
และสีใบอ่ะและสีใบเป็นยังไง
ก็เป็นสีม่วงสีเขียวนี่ครับ มันจะออกมันม่วง
คืออันนี้คือสีที่ถูกต้องเลยเป็นอย่างนี้แสดงว่าพอพี่ฉีดเข้าไปจากที่ใบเหลืองใบเป็นโรคไวรัสใบแห้งใบอะไรก็เริ่มแตกยอดขึ้น
ใช้ เขาผมก็ใช้ต่อไปเลยครับ
หลังจากที่ใบเขียวใบม่วงแตกยอดเยอะขนาดนี้แล้วอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกเลย
ก็อันดับหนึ่งก็คือ ได้หัวได้อะไร
ได้หัวแต่ก่อนคือหนึ่งต้นได้หนึ่งหัวตอนนี้เป็นยังไง
ก็ดีครับ 3-4 หัวต้น
แต่คือยังเก็บขายไม่ได้แต่มีการเช็คดู
อย่าง
<laughs> เหมือนเช็คของดู
ใช่
คือแอบเปิดดูนิดนึงก็คือหนึ่งต้นมี
ครับครับ
3-4 หัว
ครับ
และขนาดหัวมันใหญ่ขนาดไหนอะ
ก็เป็นโลครับหัวละเป็นโล
เป็นโล หัวละเป็นโลแสดงว่าต้นหนึ่ง 3-4 หัวก็ 3-4 โลแต่ก่อนฉีดหนึ่งลูกหนึ่งหัวกิโลหัวนั้นอะ
ก็มันแล้วแต่บางทีมันก็ไม่ได้เลย บางทีมันก็
ไม่ถึง
ถ้าหัวไม่ใหญ่ก็เป็นมันเล็กครับ
โอ้ คือ1ล็อตการผลิตเราใช้ปุ๋ยประมาณ5ลูกแน่นอนว่ารู้จักเขียวขจีเข้าไปปุ๊บมันก็ต้องมีการลดต้นทุนตอนนี้ใช้ประมาณกี่ลูกเอ่ย
3 ลูก
3ลูกก็ถือว่าลดไปเกือบครึ่งนะคุณผู้ชมแน่นอนว่าผลผลิตจะได้เพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันก็เรื่องของลดต้นทุนต่างๆค่าปุ๋ยค่ายาเขามีแมลงศัตรูพืชบ้างไหมอ่ะมันเทศ
ก็มีครับ
มีตัวอะไรเอ่ย
แม่ง
แมง
ครับ
มันจะชัยในดินหรือว่าไง
มันจะกัดหัวแล้วก็คายไม่ได้เลย
แล้วหัวมันจะอยู่ในดิน
ครับ
แล้วแมงมันจะอยู่ตรงไหนของ
มันก็มานะครับ
อยู่บนดินหรือเรื่อยๆ
มันก็มาเขามาเจาะที่โคน
อ๋อ
เจาะโคนเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปกินที่หัว
ก็คือเสียเลย
เสีย
ขายไม่ได้เลย
คายไม่ได้
ขนาดหนักขนาดไหนคือ1หัวคือกินหมดเลยก็มี
กินหมดกินทางดงก็มี
โอ้โหกินทั้งดงตอนแต่ก่อนปราบยังไง
ก็ใช้ยาเนี่ย
แล้วเป็นไงมันอยู่ไหม
มันก็อยู่มั้งไม่อยู่มั้ง
หรอแล้วคือมีผลเสียต่อสุขภาพไหมเรื่องของยา
มี
แล้วมันเหม็นใช่ไหมตอนนั้น
ต้องฉีดบ่อยแล้วก็ต้องใช้ยาเยอะกว่าเดิม
อ๋อก็คือเปลืองไปอีกอ่ะพอใช้เขียวขจีไปเรื่องของยาฉีดบ้างไหม
ก็ฉีดครับฉีดปกติแต่ก็น้อยลง
น้อยลงก็คือลดเรื่องของต้นทุนต่างๆให้น้อยลงปุ๋ยหรือว่ายาฆ่าแมลงก็จะลดน้อยลงแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยประสิทธิภาพของเขียวขจีก็สามารถควบคุมตัวศัตรูพืชต่างๆได้เป็นอย่างดีเหมือนกันแล้วทำมาจากธรรมชาติ 100% แบบนี้นะคุณผู้ชมนะคาดว่ามันจะเยอะไหมเนี่ย
ก็กล่าวว่าไร่ละ3 ตันน่าจะได้
ไร่3 ตันปกติแล้วไร่หนึ่งเนี่ยก่อนจะฉีดไร่หนึ่งกี่ตัน
ก็ตันต้องตันครับเต็มที่
<laughs> แล้วพอฉีดปุ๊บคิดว่าไร่ละ3ตันแสดงว่ามันเยอะมากคุณผู้ชม1ตันนี่คือประมาณ1,000 โลนะคุณผู้ชมนะได้ทั้งเงินที่เยอะมากขึ้นผลผลิตเยอะมากขึ้นในขณะเดียวกันคือเรื่องของต้นทุนที่ลดลงเงินก็ไม่ไปไหนแบบนี้เกษตรกรต้องชื่นชอบแน่นอนวันนี้มีคุณผู้ชมกำลังชมรายการอยู่อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการเชิญได้เลยครับ
ก็ ต้องเปลี่ยน วิถีชีวิตใหม่ครับอย่างนี้ครับต้องลองไปเลยครับแต่ก็ผมลองแล้วผมว่าดีครับ
ถ้ามี10คะแนนเพิ่งลองใช้แบบนี้สำหรับล็อตแรกให้เขียวขจีกี่คะแนนจาก10คะแนน
10 คะแนนครับ
โอ้โหปรบมือปรบมือปรบมือ